พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ พรรคร่วมฝ่ายค้านขอออกแถลงการในนามพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับเรื่อง ผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ กรณีที่ วินิจฉัยการดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีครบแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตามที่ พรรคร่วมฝ่ายค้านได้คำร้องเสนอผ่านท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรไป ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ้นสุดลง ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับวรรคสองและ รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคสี่นะครับ วันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญได้ออกนั่งบัลลังก์ อ่านคำวินิจฉัยซึ่งจบไปเมื่อสักครู่นะครับ ผลคำวินิจฉัยสรุปโดยรวมนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากวินิจฉัยว่า ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่สิ้นสุดลงนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสองและรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคสี่ นะครับ ด้วยการให้เหตุผลว่าให้นับวาระตั้งแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือวันที่ หก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป นะครับอันนี้คือ คำวินิจฉัยโดยสรุปนะครับ ในนามของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับที่ต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ย
ในนามพรรคร่วมฝ่าย
พรรคร่วมฝ่ายค้านยอมรับคำวินิจฉัยนะครับน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ยอมรับคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญ
แต่ในนามของพรรคร่วมฝ่ายค้านขออนุญาตแถลงการ ในนามพรรคร่วมฝ่ายค้านดังต่อไปนี้นะครับ ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย
ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย
ว่า ความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ว่าความเป็นรัฐธรรมนูญ
ยังไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสอง
ไม่สิ้นสุดลง
ประกอบมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคสี่ จากกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ดำรงตำแหน่งมาแล้วครบแปดปี ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้เหตุผลโดยสรุปว่าการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นวันที่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลใช้บังคับนั้น พรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นพ้องต้องกันว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญน่าจะมีความคลาดเคลื่อน ในข้อกฎหมายอันเป็นสาระสำคัญ ไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ และมีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง การพิจารณาถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนั้น นอกจากจะต้องหาความหมายจากถ้อยคำตามลายลักษณ์อักษรแล้ว ต้องพิจารณาจากเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญด้วย โดยต้องพิจารณาใน ขณะเมื่อจัดทำรัฐธรรมนูญของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญว่า ได้มีการพิจารณาถึงสาระสำคัญหรือเหตุผลเบื้องเบื้องหลังของแต่ละมาตราไว้อย่างไร เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญจึงไม่อาจเปลี่ยนแปลงไปตามความเห็นของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ที่เปลี่ยนแปลงไปตามความคิดเห็นและความรู้สึกของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในแต่ละ ช่วงเวลาได้ เมื่อในชั้นร่างรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ที่ห้ามการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกิน แปด ปี โดยไม่ได้บัญญัติข้อยกเว้นใดๆไว้ ได้มีความเห็นของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ และประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญปรากฏชัดในบันทึกการประชุม อันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญว่า ให้นับรวมระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ที่ดำรงอยู่ก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย และมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ให้นับความ เป็นนายกรัฐมนตรีต่อเนื่อง จึงไม่อาจแปลความเป็นอย่างอื่นได้เลยว่าการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไปเท่านั้น สอง คำวินิจฉัยให้เริ่มนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ อันเป็นวันที่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลใช้บังคับนั้น จะทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังมีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หลังจากครบวาระในครั้งนี้แล้วอีกสองปี จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น น่าจะเป็นการตีความที่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ ที่ได้บัญญัติเป็นลายลักษณ์อักษร ที่มีถ้อยคำชัดเจน และพี่น้องประชาชนทั่วไปเข้าใจ เป็นอย่างดีแล้ว เพราะจะส่งผลให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สามารถดำรงตำแหน่งได้รวม สิบ ปี ซึ่งเกินกว่า แปด ปี และเกินกว่า สอง วาระ ปกติของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอันผิดไปจากเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้า ที่ต้องการจำกัดวาระและระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีมิให้เกินสองวาระหรือเกินกว่าแปดปี และยังขัดต่อการรับรู้ทั่วไปของพี่น้องประชาชน และขัดต่อข้อเท็จจริงว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งการตีความในลักษณะนี้ จะมีผลแปลกประหลาดคือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อยู่ ในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้ ระยะเวลา แปด ปีก่อนวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ กลับไม่นำมานับ แต่หลังจากวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ กลับนำมานับ ทั้งๆที่มีประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีฉบับเดียวกัน อันหนึ่ง ในชั้น เริ่มต้นของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แม้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะไม่ได้เข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสองของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ตาม แต่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้บัญญัติให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ แห่ง ทำหน้าที่สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ได้ให้ความเห็นชอบ ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กรณีนี้จึงถือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาย่อมเป็นนายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ ซึ่งสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หกสิบสี่ มาตรา สองร้อยหกสิบสี่ นะครับ ข้อสาม
ข้อ สาม เมื่อรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกอ้างความชอบธรรมจากผู้มีอำนาจบ่อยครั้งว่า เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงและผ่านการลงประชามติของประชาชน การตีความให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้อยู่ในตำแหน่งเกิน แปด ปีได้ นอกจากขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแล้ว ยังขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของ ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจประชาธิปไตยด้วย อันถือเป็นการทำลายรากฐานของระบอบประชาธิปไตย อย่างมีนัยสำคัญ เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้มีการผูกขาดการใช้อำนาจ ข้อ สี่ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจหน้าที่ ในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ แต่การวินิจฉัยที่ส่อว่าขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเสียเอง ย่อมเป็นการทำลายคุณค่าความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญ แม้ผลคำวินิจฉัยจะทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ประโยชน์ แต่ก็จะเป็นการทำลายบรรทัดฐานทางกฎหมาย และอำนาจนำมาซึ่งปัญหาความขัดแย้ง ที่ใหญ่หลวงในสังคม และเกิดการไม่ยอมรับในผลของคำวินิจฉัยได้
ข้อ ห้า พรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยควรมีการปฏิรูปกระบวนการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญเสียใหม่ ให้เกิดการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจที่เหมาะสม เพื่อมิให้มีการอาศัยผลของคำวินิจฉัยที่ผูกพันทุกองค์กร ไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมและไม่คำนึงถึงบรรทัดฐานทางกฎหมายที่ถูกต้องได้ พรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นว่าแม้ผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ แต่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคงไม่ใช่เป็นการฟอกขาวให้แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยประการใดๆ พรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นว่า ภาพจำของประชาชนที่มีต่อตัวนายกรัฐมนตรีคือ ผู้ที่พยายามจะสืบทอดอำนาจทุกวิถีทางเท่าที่จะหาวิธีทำให้ได้ ผู้ที่ผิดสัญญากับประชาชนมาตั้งแต่ต้น ที่ทำรัฐประหารว่าจะอยู่ไม่นาน ผู้ที่ผิดสัญญากับประชาชนในการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆจนทำให้ประเทศไทยตกตกขบวนลดชั้นลงไปจากผู้นำในอาเซียน การที่จะอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้อยู่ในอำนาจต่อไป จึงมีแต่ความว่างเปล่าในสายตาของประชาชน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควรใช้โอกาสนี้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเสียโดยไม่ต้องไปกล่าวอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่อไป และขอให้พี่น้องประชาชน ได้ให้บทเรียนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและองคาพยพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการเลือกตั้งครั้งต่อไป จึงแถลงมาเพื่อทราบโดยทั่วกันขอบพระคุณครับ
ครับ น้องสื่อมวลชนมีข้อคำถามเชิญครับ ตัวแถลงการเดี๋ยวทางฝ่ายเลขาช่วย
แนวทาง
นำมอบให้กับพี่น้องสื่อด้วยนะครับ ฉบับที่ปรับปรุงแก้ที่แถลงไป ครับถ้าไม่มี
แนวทางหลังจากนี้ครับพรรคร่วมฝ่ายค้านจะ อ่าทำอะไรต่อไปครับ หลังจากที่ศาลผลออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
ถามว่าแนวทางหลังจากนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านเราจะทำอะไรต่อไปหรือไม่นะครับ ก็กลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนกับพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพนะครับ จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญพลเอกประยุทธ์ก็ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไป นะครับ ทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินต่อไป บทบาทของ พรรคร่วมฝ่ายค้านเรานะครับในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติเป็นฝ่ายเสียงข้างน้อยมีหน้าที่ในการตรวจสอบตรวจสอบควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน เราก็จะมุ่งทำหน้าที่นี้นะครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของสภาเนี่ย นะครับช่วงนี้เป็นช่วงปิดสมัยประชุมนะครับจะเปิดประชุมอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปปิดสมัยอีกครั้งก็วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ้ามีการเปิดสมัยประชุมเราก็ทำหน้าที่นะครับในการตรวจสอบควบคุมการบริหารการแผ่นดินในสภาให้เข้มข้น อย่างที่สุดนะครับ นะครับช่วงนี้ช่วงที่ปิดสมัยประชุมเนี่ย การตรวจสอบ การทำหน้าที่ของฝ่ายบริหารเนี่ยเรามีกลไกของกรรมาธิการนะครับ สามัญประจำสภาที่ทำหน้าที่อยู่ นะครับถ้ามีอะไรที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้บทบาทของกรรมาธิการเนี่ยทางพรรคร่วมฝ่ายค้านเราก็จะเสนอผ่านกรรมาธิการนะครับ อันนั้นเป็นเป็นกลไกของสภา ส่วนการให้ ความให้ข้อเสนอแนะหรือ ให้ข้อท้วงติงต่างๆเนี่ยพรรคร่วมฝ่ายค้านเรามีวาระประชุมร่วมกันนะครับที่เรานัดหมายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทุกสัปดาห์ เราก็จะนำประเด็นต่างๆเข้ามาปรึกษาหารือนะครับเพื่อ นำเสนอไปยังรัฐบาลในสิ่งที่เราเห็นว่า สิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายหรือเป็นพิษเป็นภัยนะครับไม่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองก็จะใช้กลไกในการ ที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านเรานะครับ และที่สำคัญนะครับ เราได้กำหนด วาระไว้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในการที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านช่วงนี้นะครับเราจะร่วมกันพิจารณาที่จะเตรียมการเสนอยติการเปิดอภิปรายทั่วไป นะครับตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คืออภิปรายแบบ ไม่ลงมตินะครับเป็นการสอบถามข้อเท็จจริงเสนอแนะปัญหาต่อ คณะรัฐมนตรี นะครับในช่วงปิดสมัยนี้เราก็จะมีการประชุมกำหนดแนวทางวิธีการทั้งหมดถ้าเปิดสมัยเราก็จะดำเนินการ ที่จะยื่นต่อท่านประธานสภาเพื่อขอเสนอยตินี้นะครับ
แล้วส่วนสถานการณ์ทางการเมืองหลังจากนี้เราได้มีการคาดการณ์ไว้ไหมครับว่า จะออกมาในแบบไหนมีอะไรยังไงเพราะว่าเห็นมีการเคลื่อนไหวทางการชุมนุมเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยครับเรามองไงบ้าง
ถามว่าสถานการณ์การเมืองหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับด้วยความเป็นห่วง ประเทศชาติบ้านเมืองเรา เพราะว่าสิ่งที่เรา ให้เหตุผลในคำร้องของเรานะครับ เรื่องของการสิ้นสุดลง ของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ที่บทบัญญัติรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเนี่ยนะครับ เมื่อคำวินิจฉัยออกมาอย่างนี้เนี่ย สถานการณ์มันเหมือนกับพายุโนรูเข้าประเทศไทย นะครับพายุ ไม่มีรูก็คือโนรูเข้า แต่ประเทศเราไร้ทางออกนะครับโนรูเช่นกันครับรู R U L E ซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นสิ่งที่เรามีข้อห่วงใยและข้อกังวลมากนะครับ พี่น้องประชาชน เท่าที่ฟังเสียงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขา มี ข้อวินิจฉัยส่วนตนเขาไว้หมดแล้ว ว่าถ้ามันออกแนวนี้เนี่ยเขาจะมีข้อเรียกร้องมีข้อเสนออย่างไรนะครับก็อยากจะให้ทาง ฝ่ายบริหารโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์เนี่ยรับฟังข้อเสนอข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนภายใต้ การดูแลความสงบเรียบร้อยที่ไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนในการที่จะเรียกร้องและชุมนุมนะครับอันนี้ต้องขอความ ขอความ เห็นไปยังพลเอกประยุทธ์นะครับต้องเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้แสดงออกนะครับตามข้อเสนอของเขา แล้วก็มีการให้สิทธิเสรีภาพที่เป็นไปตามกรอบบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญต้องไม่สร้างสถานการณ์ ให้เกิด ความรุนแรงหรือความขัดแย้งเกิดขึ้นในสังคมนะครับข้อเสนอของท่านรองวิจารณ์เนี่ยก็เป็นข้อเสนอที่ดีนะครับถ้ามันมีความรุนแรงมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศมันเสียหายมากกว่าเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสละ นะครับตำแหน่งของตัวเองเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองทุกอย่างก็จะจบนะครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนครับ